สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเทคนิคนะครับการซ่อนปุ่มนะครับอยู่ใน Glide App นะครับตัวอย่างนี้จะเป็นการซ่อนปุ่มดูคะแนนนะครับเวลาที่เข้าสอบนี่นะครับ มันก็จะมีปุ่มเริ่มสอบนะครับสอบเสร็จก็สามารถคลิกเข้าไปดูคะแนนสอบได้นะครับแต่ในครั้งแรกเนี่ยเราไม่อยากเห็นปุ่มนี้นะครับเราต้องซ่อนไว้ก่อน พอสอบเสร็จค่อยโชว์นะครับเราจะมีวิธีการซ่อนยังไงนะครับมาดูเทคนิคกันนะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะมาที่ตารางนะครับ Data ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ตารางชื่อว่า User นะครับ จากนั้นนะครับในตาราง User ก็จะมีคอลัมน์ Name คอลัมน์ Email คอลัมน์ Photo นะครับแล้วก็จะมีคอลัมน์หนึ่งชื่อว่า Role นะครับ ในคอลัมน์ Role นี้นะครับผมจะใส่ค่าอะไรก็ได้ลงไปตามที่เราต้องการสร้างเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้มันเป็น text นะครับจริงๆใส่เป็นข้อความก็ได้หรือผมจะใส่เป็นตัวเลขก็ได้นะครับสมมติว่าผมใส่เป็นเลข0ลงไปนะครับกด enter นะครับ พอ row เป็น0เสร็จนี่นะครับ เราก็มาที่ layout ครับ มาที่ layout นะครับเราจะซ่อนปุ่มดูคะแนนสอบนะครับผมก็มาคลิกตรงนี้ครับคลิกลงไปที่ปุ่ม button นะครับข้างล่างนี้นะครับ พอคลิกที่ปุ่มนี้เสร็จนะครับมาที่ option ขวามือตรงนี้จะมีคำว่า option นะครับแล้วก็มี visibility นะครับ ในการให้แสดงหรือการซ่อนปุ่มนะครับแล้วก็มาเพิ่มเงื่อนไขตรงนี้ครับ add condition นะครับคลิกเข้าไปครับ แล้วก็กดโอเคครับ พอกดโอเคเสร็จนะครับมันจะขึ้นคำว่า a name นะครับเราคลิกเลยนะครับ แล้วก็นะครับเอาเมาส์ชี้ที่ user profile แล้วก็สไลด์เมาส์มาทางนี้นะครับเห็นคำว่า role นะครับนี่นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ role นะครับ จากนั้นเงื่อนไข comparison ตอนนี้การเปรียบเทียบค่าก็คือคลิกนะครับ ผมจะเลือกเป็น is not นะครับก็คือค่าเริ่มต้นเมื่อกี้เราใส่เป็น0นะครับ มันก็จะโชว์นะครับแต่ถ้าปุ่มไม่ใช่0นะครับหรือเป็นค่าอื่นนะครับเราจะซ่อนไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะใช้คำว่า is not นะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้ก็ใส่เลข0ลงไป แบบนี้นี่เห็นไหมครับมันซ่อนแล้วนะครับ หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ค่าในคอลัมน์ row เป็น0นะครับปุ่มนี้จะโดนซ่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่านะครับใน row นะครับไม่ใช่0เช่นอาจจะเป็น1สมมติว่าลองเปลี่ยนเป็น1ดูปุ๊บเนี่ยมันก็จะโชว์ปุ่มขึ้นมานะครับอันนี้แหละคือเทคนิคการซ่อนการแสดงผมใส่0เข้าไปซ่อนไว้ก่อนอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันจะเป็น1ตอนไหนนะครับมันก็จะเป็น1หลังจากที่นะครับ อ้าวผมลืมกดบันทึกโทษทีนะครับเอาใหม่นะครับ ลืมบันทึกลืม submit นะครับโอเค role นะครับ is not นะครับ 0โอเคนะครับ กด enter เลย ไม่ต้อง enter ก็ได้นะครับ คลิกที่ว่างนะครับ คลิกที่ว่างโอเคนะครับ เมื่อเราซ่อนแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราซ่อนปุ่มได้แล้วนะครับ มันจะโชว์ต่อเมื่อเป็นเลขหนึ่งตอนที่เรานะครับสอบเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็วิธีการไปกำหนดค่าหลังจากสอบเสร็จกำหนดยังไงนะครับ เราก็ต้องคลิกเข้าไปสอบแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ยพอเราคลิกเข้ามาสอบนี่นะครับ มันก็จะมี on submit ของฟอร์มนี้นะครับ on submit เราก็คลิกไปที่ edit action นะครับ edit action ของ on submit ครับ เปิดเข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปเพิ่มเงื่อนไขนะครับ กดบวกหลังจากที่สอบเสร็จนะครับ แล้วก็บวกนะครับให้นะครับ show detail screen นะครับโชว์คะแนนสอบนะครับ หลังจากที่สอบเสร็จก็ให้โชว์รายละเอียดว่าสอบได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็ไป set row ให้ไม่ใช่ศูนย์ละทีนี้นะครับ กดบวกไปที่นะครับ set column value เนี่ยนะครับ set column value นะครับคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับคลิกลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ row this item นี่คลิกนะครับ แล้วมาที่ user profile นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ user profile อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเห็น column row เราก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เพื่อให้ปุ่มมันโชว์ออกมา เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์มันไม่โชว์นะครับโอเคนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น1นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกัน ตัวนี้ก็ close ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ ตอนนี้พอคลิกเข้ามาครั้งแรกเนี่ยนะครับ ยังไม่เห็นปุ่มดูคะแนนเห็นไหมแล้วก็เข้าสอบแบบนี้นะครับลองสอบดูนะครับ ใส่ชื่อลงไปนะครับน้องนีโน่เข้าสอบนะแล้วก็ผลบวกนะครับ2 3 4 5ว่าไปผิดถูกบ้างนะครับ จากนั้นกดปุ่ม submit ครับนี่ครับพอ submit เสร็จนะครับมันก็จะขึ้นผลการสอบขึ้นมานะครับนี่นีโน่ได้ 4 คะแนนเห็นไหมครับ โชว์คะแนนทันทีนะครับ จากนั้นก็นะครับปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นปุ่มดูคะแนนสอบที่นี่นะครับ สามารถเข้าไปดูคะแนนว่าตัวเองเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่อีกก็ได้เห็นไหมครับ หลังจากที่สอบเสร็จครับนี่คือเทคนิคการซ่อนและก็แสดงปุ่ม หรือว่าการแสดงคะแนนนะครับ ในการทำแอปพลิเคชันด้วย Glide App นะครับนี่นะครับเมื่อเข้าสอบนะครับจะต้องไม่เห็นปุ่มนะครับสอบเสร็จค่อยโชว์นะครับทำยังไงไปลองทำตามนี้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ